สวัสดีครับผมวันนี้คุณดีมอยากได้แบบไหนดีเอ่ย
อยากให้มันมี volume นิดๆใช่ใช่
แล้วก็จะดัดวอลลุ่มด้วย อ๋อโอเค วอลลุ่มนี่เป็นแบบไม่ต้องเยอะ
นิดๆแบบนี้ ประมาณ ประมาณเนี้ยแต่ว่ารอบที่แล้วอะผมอะมันยังมี volume จากการดัดครั้งก่อนอยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เอาแบบวอลลุ่มแค่เป็น curve นิดเดียวใช่ไหมครับโอเคได้
ใช่
อย่างนี้ด้านหลังของคุณดีมด้านข้างด้านในอย่างเงี้ยอยากให้เอาออกเยอะไหม
ไม่เยอะมากค่ะทำไมอะไม่รู้
เอาจริงๆถ้าเกิด down perm อ่ะผมว่าแทบจะไม่ต้องเอาออกเลยนะ
แต่ว่าเอาความยาวข้างหน้า ให้หลังดัดแล้วอะอยู่เหนือคิ้วนิดนึงนะคะ
อ๋อโอเคครับได้
พอยกไปแล้วมันน่าจะขึ้นมาเหนือคิ้วนิดนึง
ใช่มันจะขึ้นมาเลยแหละ ผมแบบกำลังมาพอดีมากๆเลยเนี่ย
อืม
<laughs> นี่เดี๋ยวปักจะแบบแค่เล็มๆปลายนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะดัดเลยนะครับผม
ได้ค่ะ
อันนี้ของคุณดีมผมธรรมชาติเนาะไม่ได้ทำอะไรมานะครับโอเค
ไม่ได้เลย
อันนี้ปักใส่เป็นตัวบำรุงให้นะครับผมไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไรนะมันจะแบบช่วยให้ผมเนี่ยดูเงาด้วยแล้วก็บำรุงผมไปในตัวไม่ได้ทำให้ร้อนคาย อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกกันความร้อนพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดแบบถ้ารู้สึกว่าผมตัวเองแห้งต้องการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยลองเอาไปใช้ก็ได้เพราะอย่างนี้ถ้าเกิดคุณดีมเซ็ตผมทุกวันอะไรเงี้ยควรมีตัวกันความร้อนครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รู้สึกว่าเราผมแห้งอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องก็ได้ อันนี้จะเป็นด้านหลัง นะครับ
กดกระจกลงนิดนึงนะคะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่กดลง
กดแบบนี้ใช่ไหมอ่าโอเคเห็นไหมครับ
โอเค โอเค ได้
โอเค ส่วนอันนี้ฝั่งนี้นะ
โอเคค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ